สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของศิลปินไทยที่ตอนนี้กำลังเป็นที่พูดถึงทั่วโลกเลยทีเดียวนั่นก็คือ LISA ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทาง LISA เนี่ยเขาก็เคยสังกัดทาง วาย จี ในวง Blackpink แล้วก็ประเด็นที่ LISA มีการเปิดตัวเพลงใหม่ก็เป็นที่พูดถึงเยอะนะครับ ก็คือเพลง Rockstar นั่นเองตอนนี้ยอดวิวก็ถือว่าไปได้ดี แต่แน่นอนว่าก็มันก็จะมีประเด็นจากทางสื่อเกาหลีใต้ที่มีการพูดถึงว่า LISA เนี่ยออกจาก K-pop ออกจาก วาย จี Blackpink อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นแค่ที่หนึ่งในประเทศไทย <laughs> ก็เลยทำให้ทางฝั่งไทยเนี่ยก็ค่อนข้างเดือดเหมือนกันว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าไทยไม่มี power หรือไทยตลาดประเทศไทยมันไม่ได้ใหญ่หรืออะไรเนี่ยคุณจะมาเปิดแฟนมีตที่ไทยทำไมหรือบางทีศิลปินเกาหลีเนี่ยจะเดบิวต์ก็มาเดบิวต์ที่ประเทศไทยด้วยก็ว่ากันไปนะครับคือหลายคนก็มองว่ามีอคติหรือเปล่าหรือส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อเพลงของ LISA ใน Rockstar ไม่มีภาษาเกาหลีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยว่าก็คือมีการพูดถึงกันแล้วก็หลายคนมองว่าสื่อเกาหลีใต้เนี่ยเขียนข่าวลักษณะเป็นการแซะแล้วก็ประชดประชันให้ข้อมูลที่บิดเบือนเพราะว่าล่าสุดเนี่ยโหต้องบอกว่าทาง LISA เนี่ยขึ้นอันดับหนึ่ง Billboard เพลงที่ทุกคนชอบที่สุดในสัปดาห์นี้อ่าก็คือเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวขณะเดียวกันสถานทูตสวีเดนในกรุงเทพก็มีการโพสต์ <laughs> โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับ LISA เช่นกันนะครับถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆโดยเมื่อ ยี่สิบ ชั่วโมงที่แล้วครับทาง Embassy of Sweden in Bangkok ก็ได้พูดถึงเพลงของ LISA เขาบอกว่าขณะนี้เพลงฮิตติดหูของคุณ LISA กำลังสร้างกระแสไปทั่วโลกหากมีใครมาขอให้สอนภาษาสวีเดนก็อย่าลืมพูดว่า <laughs> เฮ้เฮ้แทนนะเฮ้เฮ้หรือให้ให้เนี่ยครับ ก็เขาขอแสดงความยินดีด้วย ตอนนี้เป็นอันดับหนึ่งของ Spotify นะครับ อขออภัยครับอันดับสิบขึ้นมาสิบอันดับแรกของ Spotify ไปเป็นที่เรียบร้อย นี่ก็คืออันดับเพลงของ Spotify ที่มีคนฟังเยอะสุด LISA ก็อยู่อันดับที่สิบเอ็ดแต่ถ้าเกิดจะเอาจากที่สถานทูตสวีเดนเขาบอกไว้ก็น่าจะถึงอันดับสิบแล้วล่ะ โดยเฉลี่ยก็ยอดพอๆกันครับณตอนนี้ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ใช่ว่าจะแบบว่าดังแค่ในประเทศไทยก็ดังในต่างประเทศด้วย ส่วน Billboard ก็ได้มีการทำโพล ว่าเพลงอะไรที่คุณชื่นชอบที่สุดในสัปดาห์ปรากฏว่า LISA Rockstar เนี่ยก็มาเป็นอันดับหนึ่งเลย นี่นะครับ ก็มีข่าวจากต่างประเทศ ถือว่าเป็นการตอกหน้าสื่อทางเกาหลีใต้เลยที่แหมไม่รู้จะว่านะครับจะว่าหาเรื่องหรือเปล่าหรืออาจจะไม่พอใจอะไรบางอย่างเราก็ไม่ทราบแต่ว่าอยู่ดีๆก็มาเขียนข่าวในลักษณะเป็นการก่อก่อเรียกว่าก่อความโมโห <laughs> ทำให้เกิดความไม่พอใจสำหรับทางฝั่งไทยที่มีการบอกว่า LISA เนี่ยออกมาจากเคป๊อปก็ดังเฉพาะแค่ในประเทศไทยแหละก็ถึงแม้ว่าสมมติว่าถ้าดังเฉพาะในประเทศไทยจริงๆแต่ว่า ต่างประเทศที่อื่นเนี่ยเขาก็รู้จักเขาก็รู้ว่ามีการเปิดตัวเพลงนะครับคือมันอาจจะดูเกินไปนิดนึงแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามทาง LISA ก็เป็นคนที่แฟนๆชาวไทยให้ความรักแล้วก็ให้ก็เรียกให้การต้อนรับเสมอแล้วใน เอ็ม วี ของ LISA เนี่ยจะสังเกตนะครับว่า เป็นการให้โอกาสคนหลายๆคนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นพวก drag queen พวกแก๊งมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์หรือกลุ่มกลุ่มนักเต้นเยอะแยะมากมายนะครับรวมไปถึง สถานที่ท่องเที่ยวคือเยาวราชเป็นการโปรโมทด้วยเป็นซอฟต์พาวเวอร์กันไปก็ถือว่าคือใน เอ็ม วี เนี่ยมันมีอะไรมากกว่าที่คิดนะครับมันมีนัยยะอะไรหลายอย่าง ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ